มั่นใจว่าสวย เออวิดีโออ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ อะไรอย่างปะ
กรมปศุสัตว์
ฮะ
กรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์นะครับตอนนี้เราได้กินขี้วัวด้วย แล้วก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชม
ล้านคนล้านนา
งคลล้านนา อะไรอีก
พื้นที่เขตภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่
พื้นที่เขตภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีหมูกระต่ายแล้วก็
บุก้า
เป็ดฮะ
บุก้าบุก้า
อะไรไม่รู้แหละนะฮะบุก้าบุกเกอร์อะไร
ตัวบุก้าก็เป็นบุก้า
นั่นแหละนะครับ ไม่พูดอะไรนะครับ ครับก็เดี๋ยว
เหมือนอันนี้ภาคอันนี้เป็นภาษาใบ้อะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะกลับตอน1 ทุ่มครับตอนนี้ก็ 6:11 น.แล้วนะครับ มีหิมะตกด้วยครับเย็นสบายมากเลยนะครับ ไม่เหม็นนะไม่เหม็น บ้า ไม่เหม็น ครับแล้วก็มันมีหลายรูปแบบครับที่เราจะนำเสนอวันนี้นะฮะเรามี ดนตรีด้วยนะฮะแบบนี้ มีเรามาร้องเพลงกันชิวๆครับแล้วก็ มีรูปนี้ฮะนี่จะเป็นรูปแบบปาร์ตี้ครับ ว้าว เดี๋ยวเราจะเจอกันในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ กับวิดีโอที่เราไปเที่ยวน้ำตกแม่สากันนะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือไหว้เจ้าตี้ครับฮ่าฮ่า ไปแล้วครับ